สวัสดีครับเอฟอร์ดหาดใหญ่ครับ วันนี้นะฮะก็อยู่กับเจ้า Ford Ranger นะครับ FX4 นะฮะที่อยู่ด้านหลังของ A นี่เองนะครับ ก็สำหรับคันนี้ A ก็กำลังเตรียมพร้อมที่จะส่งมอบให้กับคุณลูกค้านะฮะสำหรับ Ford Ranger FX4 คันนี้นะครับราคาอยู่ที่ 919,000 บาทนะครับ ด้านหลัง A คันนี้นะครับ เดี๋ยววันนี้ A จะพาชมนะครับคร่าวๆนะครับว่า Ford Ranger FX4 ตัวนี้นะครับตกแต่งอะไรบ้างนะครับ โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเค ครับก็สำหรับวันนี้นะฮะก็เตรียมส่งมอบนะครับ ก็เอารถขึ้นมาไว้อยู่บนโชว์รูมนะครับ ก็คันนี้นะครับเดี๋ยวลูกค้านะฮะออกฤกษ์ 9 โมงนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็จะมีการเก็บ ความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนส่งมอบนะฮะเดี๋ยวพาชมนิดนึงนะครับ คันนี้นะครับก็ตกแต่งนะฮะเฉพาะแค่ตัวคิ้วล้อนะครับ คิ้วล้อตัวนี้จะเป็นคิ้วล้อสีกาไฟนะฮะถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมสังเกตดูนะฮะสีเนี่ยมันจะกลืนกันนะครับกับตัวสีรถนะครับ สีรถคันนี้คือรถสีเทานะฮะ สีกาไฟเนี่ยคือถ้าพูดง่ายๆก็จะเป็นแบบสีเทาเหมือนกันนะฮะตัวนี้มากับตัวล้อแม็กนะฮะ ขนาด 18 นิ้วนะครับลายนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้นะฮะสำหรับคันนี้นะครับลูกค้าก็ fix มาเลยว่าต้องการลายล้อแม็กแบบนี้นะครับ แล้วก็ยังมีติดตัว ครอบไฟหน้านะฮะครอบไฟหน้าก็จะเป็นสีกาไฟเหมือนกัน ด้านหลังก็จะมีนะครับ สำหรับ Ford Ranger FX4 ตัวนี้นะครับ เครื่องยนต์อยู่ที่ 2.2 นะครับ เกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดนะฮะ นี่จะเป็นตัวครอบไฟท้ายนะฮะ ก็จะเป็นรูปแบบประมาณนี้นะครับ ก็มีตกแต่งมานะครับ ลูกค้าต้องการตกแต่งประมาณนี้นะฮะเอก็จัดให้ นะครับ เดี๋ยวพาดูด้านหน้านิดนึงนะครับ คันนี้ราคาจะมากกว่า Ford Ranger XLT อยู่ที่ 30,000 บาทนะครับ กระจังหน้าก็จะคนละแบบกันนะฮะ เดี๋ยวพาชมภายในนิดนึงนะฮะ ภายในก็ จะมีการเก็บความเรียบร้อยอีกครั้งหนึ่ง ตัวนี้ก็ยังไม่ได้เอาถุงออกนะครับ เดี๋ยวเอาถุงออกนิดนึง ตัวนี้จะเป็นเบาะหนังมาจากโรงงานนะครับ แล้วก็มีโลโก้ FX4 นะฮะ เอกลักษณ์ของเขาก็คือว่าเบาะหนังสีดำนะครับ เดินด้วยด้ายสีแดง นะฮะ จะเป็นตะเข็บด้ายสีแดงนะครับ ภายในห้องโดยสารเนี่ยคือเอกลักษณ์ของ FX4 นะฮะ ภายในจะดูหรูหรามากนะครับ เดี๋ยวพวกถุงพลาสติกทั้งหลายเนี่ยเอก็จะเป็นคนเอาออกให้นะครับ ให้คุณลูกค้าหมดนะฮะ โอเคครับ roll bar เหล็กตัวนี้นะฮะมาจากโรงงานนะครับ จะเป็นของจากโรงงานนะครับ เดี๋ยวพาดูในแม็กไลเนอร์ ขออนุญาตปรับแสงให้นะครับ liner ตัวนี้ก็จะมาจากโรงงานนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นอย่างเช่นตัว Ford รุ่น Ranger XLT เนี่ยจะเป็น liner ที่ใส่จากศูนย์นะครับ คือมาใส่เพิ่มเติมเอา ตัวนี้จะมีตะขอเกี่ยวให้ ปรับแสงนิดนึงครับ โอเค ครับก็วันนี้นะฮะก็เป็นการรีวิวแบบคร่าวๆนะครับสั้นๆนะครับ เพราะว่าสำหรับตัวออปชันของรถ Ford Ranger FX4 เนี่ยเอก็มีทำไว้ในคลิปของ YouTube อยู่แล้วนะครับ ท่านผู้ชมสามารถเข้าไป search หาดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมท่านใดต้องการดูเกี่ยวกับรายละเอียดนะครับ ก็สำหรับลูกค้านะครับ หรือว่าท่านผู้ชมท่านใดนะครับ ที่อยากจะสอบถามนะครับ อยากจะสอบถามข้อมูลเกี่ยวกับโปรโมชั่นนะครับ หรือว่าออปชันของรถยนต์นะครับ ทุกรุ่นของ Ford นะฮะอยากได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์นะครับ เพื่อการตัดสินใจนะครับ แนะนำว่าทักมาหา A นะครับ หรือว่าโทรเข้ามาหา A ได้นะครับ และที่สำคัญนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดกระดิ่งไว้นะครับ แจ้งเตือนเพื่อที่ว่าเดี๋ยวมีข่าวสารสำคัญเนี่ยของ Ford นะฮะหรือว่าการรีวิวรถรุ่นใหม่ๆเนี่ยเอก็จะทำคลิปมาให้ดูกันนะครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเอก็จะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ที่ด้านล่างของคลิปวิดีโอนี้เช่นเคยนะครับ แล้วเดี๋ยวเราพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปครับบายครับ